ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องทาริน่าโบเทสค่ะ ตัวแทนสาวไทยที่กำลังจะไปประกวด Miss World ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ประเทศอินเดียนะคะ เพียงคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์หรือว่าแชร์กิจกรรมต่างๆค่ะ บนเพจ Facebook Miss World Thailand หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ ทุกไลค์หรือว่าทุกแชร์ของคุณผู้ชมมีผลที่จะส่งคะแนนไปให้กับน้องทาริน่าได้เข้ารอบสุดท้าย เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆค่ะ และยังสามารถติดตามชมการประกวด Miss World รอบตัดสินได้นะคะ ในวันที่ เก้า มีนาคมนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี เราถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูกันถึงที่บ้านเลยละค่ะ
จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องในรอยทรายและสะใภ้อิมพอร์ตเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ กิจโชพุทธานะมุปปโท ความเกิดขึ้นแห่งท่านผู้รู้เป็นการยาก
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้เป็นภาพน้ำตกหูโข่งกลางแม่น้ำเหลืองที่ถือเป็นน้ำตกใหญ่เป็นอันดับที่สองของจีนนะครับตั้งอยู่ที่มณฑลซานซีครับ
ซึ่งในช่วงฤดูหนาวนะคะ จะมีการจับตัวเป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วก็จะละลายกลายเป็นกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก หลังจากที่สภาพอากาศเริ่มอุ่นขึ้น ในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ โดยทางการก็จะปิดการเข้าชมหากเกิดน้ำหลากที่อยู่ในระดับอันตรายนะคะ เราลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ